แม่หัวจะปวดหนุ่มคลั่งเห็นผีพี่ตำรวจช่วยที
ช่วยเจ๊ก็ได้
เอาเลย
ช่วยช่วยช่วย
สวดมนต์ด้วย
อ่ะถึงไว้
นะโมสามจบเร็ว อ่านึกถึง
ตำรวจไทยทำได้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเรื่องนี้ทำเอาคุณแม่หัวจะปวดเมื่อลูกชายคลั่งบอกว่าเห็นผีอยู่ในบ้านเต็มไปหมดครับท่านผู้ชมครับงานนี้ถึงมือพี่ตำรวจครับเพื่อเข้ามาระงับเหตุบอกได้เลยนะครับว่าตำรวจไทยทำได้ทุกอย่างนอกจากไล่จับโจรแล้วครับยังสามารถไล่ผีได้อีกด้วยครับเรื่องง่ายๆแค่นี้พี่เขาเอาอยู่
เดี๋ยวรดน้ำมนต์ให้
อ่ะ
เอากราบสามครั้งเลยเอากราบต่อหน้าพระเอา
กราบนึกถึงบารมีหลวงพ่อกวยนะ
บารมีหลวงพ่อกวยยันต่อหน้ายันหลวงพ่อกวย
อ่า
กราบสามครั้งลงสิลูกเออ
ไปกราบเลย สวดมนต์ด้วยกันก่อนนอนอ่ะ
เอ
ไป
สาธุขึ้นหัวสิลูก
กราบสาธุ
เอาเอาหันมา
น้ำมนต์ไป
หันมาหันมา เออนั่นน่ะมา โอเคโอเคนั่นมันอย่างนี้นะโอ้ดอกไม้ด้วยเนี่ย
วันนี้ก็พักผ่อนเลยนะ พอเสร็จแล้วพักผ่อนนอนหลับให้ดี
เดี๋ยวเข้าไปในห้องน้ำเลย ไม่ต้องกลัว อีทางเมอีทางเมพุทธยะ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  ไป ของมันดึงไปซะ
วันนี้นอนพักผ่อนเลยนะสวดมนต์ด้วยนึกถึงหลวงพ่อกวยนะ
ผมผม มา มาเรามานี่มา มานี่ลูกมา โอ้ไปกราบถามแม่ครับคุณคุณแม่มาแล้ว
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาทครับเมื่อพี่ตำรวจเขาเข้ามาแล้วครับเขาก็นำผ้ายันของหลวงพ่อกวยครับมาทำพิธีโดยนำผ้ายันนั้นครอบหัวให้กับหนุ่มในคลิปครับก่อนที่จะนำผ้ายันนั้นมาทำน้ำมนต์ปะพรมไปทั่วบ้านเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายครับพี่แกจัดให้แต่ก็เตือนว่าขอให้น้องนั้นพักผ่อนเยอะๆจะได้นอนหลับอย่างสบายครับ
คุณแม่ถือยันหลวงหลวงพ่อกวยไว้ครับมาให้ลูกกราบเท้านะ โอเคลูกกราบเท้าเอา
เอาเลย
เอานั่งลงสิลูก
อ่ะ
กราบเท้าแม่เลยโอ
เอาเอายัน้ไว้วางบนหัว อาราธนาหลวงพ่อกวยนะ นึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ พุทโธธรรม
ลูกแกสองโตสักที ยันหลวงพ่อกวยของ
ให้พักผ่อนเลยดีกว่าเอาให้พักผ่อนให้นอนพักผ่อนเลย
เออนอนนอนซะลูกนะ